สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 16 กันยายน ปี 2024 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 4 ท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้กับอาร์เซนอลไป 0-1 และวูลแฮมป์ตันก็แพ้กับนิวคาสเซิลไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 12 คะแนน ที่ 2 เป็นอาร์เซนอลมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 3 เป็นนิวคาสเซิลมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 4 เป็นลิเวอร์พูลมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 5 เป็นแอสตันวิลล่ามีอยู่ 9 คะแนน และที่ 6 เป็นไบรตันก็มีอยู่ 8 คะแนน ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้อยู่ที่ 13 มีอยู่ 4 คะแนน และโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นวูลแฮมป์ตันมีอยู่ 1 คะแนน ที่ 19 เซาท์แฮมป์ตัน และที่ 20 เอเวอร์ตัน 2 ทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ยิงไป 9 ประตูนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 เซลตาบิโกเอาชนะเรอัลบายาโดลิด 3-1 คิโรนาแพ้กับบาร์เซโลนา 1-4 ลาสพามาสแพ้กับแอตเลติกบิลเบาไป 2-3 และแอตเลติโกมาดริดก็เอาชนะบาเลนเซียไป 3-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ 15 คะแนน ที่ 2 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 11 คะแนน ที่ 3 เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 11 คะแนน ที่ 4 เป็นบียาร์เรอัลมีอยู่ 11 คะแนน และที่ 5 เป็นเซลตาบิโกก็มีอยู่ 9 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเกตาเฟ่มีอยู่ 3 คะแนน ที่ 19 เป็นลาสพามาสมีอยู่ 2 คะแนน และที่ 20 เป็นบาเลนเซียก็มีอยู่ 1 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ยิงไป 4 ประตู ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 3 เอาบวกเอาชนะซังเปาลีไป 3-1 และไมนซ์ 05 ก็แพ้กับแวร์เดอร์เบรเมนไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 2 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่ 7 คะแนน ที่ 3 เป็นอาร์บีไลป์ซิกมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 4 เป็นไฮเดนไฮม์มีอยู่ 6 คะแนน ที่ 5 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีอยู่ 6 คะแนน และที่ 6 เป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็มีอยู่ 6 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 โบคุม ที่ 17 ซังเปาลี และที่ 18 โฮลสไตน์คีล 3 ทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นอังเดร กามาริชกับแฮร์รี่เคนก็ยิงไปคนละ 4 ประตูนะครับ ผลฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 3 เจนัวเสมอกับโรม่า 1-1 อาตาลันตาเอาชนะฟิออเรนติน่า 3-2 โตริโนเสมอกับเลเช่ 0-0 กายาลีแพ้กับนาโปลี 0-4 และมอนซาก็เสมอกับอินเตอร์มิลานไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นนาโปลีมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 2 เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 8 คะแนน ที่ 3 เป็นยูเวนตุสมีอยู่ 8 คะแนน และที่ 4 เป็นโตริโนก็มีอยู่ 8 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นโคโมมีอยู่ 2 คะแนน ที่ 19 เป็นกายาลีมีอยู่ 2 คะแนน และที่ 20 เป็นเวเนเซียก็มีอยู่ 1 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นมาติโอเลเตกีกับมาคุสตูลันก็ยิงไปคนละ 4 ประตู ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 4 แลนเอาชนะมองเปรีเย่3-0 ตูรูสเอาชนะเลออัพ2-0 นองแพ้กับแรง1-2 สตาร์บุกเสมอกับอองเช่1-1 และลองก็เสมอกับโอลิมปิกลียงไป0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่12 คะแนน ที่ 2 เป็นโอลิมปิกมาร์เซย์มีอยู่10 คะแนน ที่ 3 เป็นโมนาโกมีอยู่10 คะแนน ที่ 4 เป็นลองมีอยู่8 คะแนน และที่ 5 เป็นนองก็มีอยู่7 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นแซนเอเตียนมีอยู่3 คะแนน ที่ 17 เป็นอองเช่มีอยู่1 คะแนน และที่ 18 เป็นมงปลีเย่ก็มีอยู่1 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นเมสันกรีนวูดก็ยิงไป 5 ประตูนะครับ ผลฟุตบอลเอเรเดวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 สปาร์ตักรอตเทอร์ดัมแพ้กับโกเฮดอีเกิลไป1-2 วิลเลนทเวเอาชนะ RKC วันไว้3-0 และเฮลาเคิลก็เสมอกับอันเมเล่ไป0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็น PSV เอลเฟนมีอยู่15 คะแนน ที่ 2 เป็นอาร์เซนอักมากมีอยู่13 คะแนน ที่ 3 เป็นอูเทคมีอยู่10 คะแนน และที่ 4 เป็นโกนิงเก้นก็มีอยู่9 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นเฮลาเคิลมีอยู่3 คะแนน ที่ 17 เป็นอันเมเล่มีอยู่2 คะแนน และที่ 18 เป็น RKC วันไว้ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 FC ปอร์โตเอาชนะฟาเลนเซ่ไป2-1 เอสโตรินเอาชนะนาซิอองนาว1-0 ส่วนคู่สปอร์ติ้งบลากากับวิตอเรียกิมาไลก็ยังแข่งขันกันไม่จบนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดแข่งจบยังไงผมจะลงผลไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับ ผลฟุตบอลสกอตตี้พรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 ดันดียูไนเต็ดแพ้กับเรนเจอร์ไป0-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เรนเจอร์อยู่ที่ 3 มีอยู่10 คะแนน ส่วนดันดียูไนเต็ดอยู่ที่ 4 ก็มีอยู่8 คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 เคเซริสปอร์เสมอกับอียิปต์สปอร์ไป2-2 คาซิมปาซาแพ้กับเฟเนเบเช่0-2 อลันยาสปอร์เสมอกับฮาเตสปอร์0-0 และแท็บซันสปอร์ก็เสมอกับเบซิกตักไป1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเฟเนเบเช่มีอยู่13 คะแนน ที่ 2 เป็นกาลาตาสลายมีอยู่12 คะแนน ที่ 3 เป็นอิสตันบูลบาซักเซเฮียมีอยู่10 คะแนน และที่ 4 เป็นเบซิกตักก็มีอยู่10 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 17 เป็นเคเซริสปอร์มีอยู่2 คะแนน ที่ 18 เป็นฮาเตสปอร์มีอยู่2 คะแนน และที่ 19 เป็นอาดานาเดมิสปอร์ก็มีอยู่1 คะแนน ผลฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 7 รอยัลอันเวิร์ดเอาชนะยูนิยองแซงกิลูสไป2-0 แซงทูเดนเอาชนะ OH ลูเวน2-1 ชาเลลัวเอาชนะเบียชัด VA 3-0 และเกนก็เอาชนะเมเชเลนไป2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นคลับบลูซมีอยู่13 คะแนน ที่ 2 เป็นเก้งมีอยู่13 คะแนน ที่ 3 เป็นชาเลลัวมีอยู่12 คะแนน และที่ 4 เป็นอันเดอร์เลดก็มีอยู่12 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นแซงทูเดนมีอยู่6 คะแนน ที่ 15 เป็นเซอร์เคิลบลุกมีอยู่4 คะแนน และที่ 16 เป็นเบียร์ช็อต VA ก็มีอยู่1 คะแนน ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 3 อัลคาดิซียาแพ้กับอัลชาบับไป0-1 อัลโคลุสเสมอกับอัลโอลูบา3-3 และอัลอิติฮัดก็ถล่มเอาชนะอัลเวดาไป7-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอัลอิติฮัดมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลฮิลาลมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลอิติฟักก็มีอยู่ 9 คะแนน และที่ 4 เป็นอัลคาดิซียามีอยู่ 6 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นอัลโคลุสมีอยู่ 1 คะแนน ที่ 17 เป็นอัลอุกตุก และที่ 18 เป็นอัลไฟฮาก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลไทยลีก 1 กันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ 6 เมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะสุโขทัย FC ไป 4-2 อุทัยธานี FC เอาชนะระยอง FC 3-1 พีทีประจวบ FC เอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ด 1-0 และลำพูนวอริเออร์ก็เอาชนะราชบุรี FC ไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่ 16 คะแนน ที่ 2 เป็นการท่าเรือ FC มีอยู่ 14 คะแนน ที่ 3 เป็นเมืองทองยูไนเต็ดมีอยู่ 11 คะแนน ที่ 4 เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ 11 คะแนน ที่ 5 เป็นพีทีประจวบ FC มีอยู่ 10 คะแนน และที่ 6 เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดก็มีอยู่ 10 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นเชียงรายยูไนเต็ดมีอยู่ 4 คะแนน ที่ 15 เป็นนครปฐมยูไนเต็ดมีอยู่ 3 คะแนน และที่ 16 เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดก็มีอยู่ 1 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นกิวเยเม่บิสซูรี่กับธีรศักดิ์เผยพิมัยก็ยิงไปคนละ 5 ประตูนะครับ ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 เกษตรศาสตร์ FC เสมอกับกาญจนบุรี FC 3-3 จันทบุรี FC เอาชนะสุพรรณบุรี FC 3-1 ศรีสะเกษยูไนเต็ดเสมอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด 1-1 และชลบุรี FC ก็เอาชนะลำปาง FC ไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นชลบุรี FC มีอยู่ 15 คะแนน ที่ 2 เป็นแพร่ยูไนเต็ดมีอยู่ 13 คะแนน ที่ 3 เป็นมหาสารคาม FC มีอยู่ 10 คะแนน ที่ 4 เป็นนครศรียูไนเต็ดมีอยู่ 8 คะแนน ที่ 5 เป็นศรีสะเกษยูไนเต็ดมีอยู่ 8 คะแนน และที่ 6 เป็นลำปาง FC ก็มีอยู่ 7 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นพัทยายูไนเต็ดมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 17 เป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดมีอยู่ 2 คะแนน และที่ 18 เป็นสุพรรณบุรี FC ก็มีอยู่ 1 คะแนน ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ 30 คิมชองซังมูเอาชนะอินชอนยูไนเต็ดไป 2-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้คิมชองซังมูอยู่ที่ 3 มีอยู่ 50 คะแนน ส่วนอินชอนยูไนเต็ดอยู่ที่ 12 ก็มีอยู่ 31 คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 พอร์ตสมาร์ทแพ้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป 0-3 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนอยู่ที่ 1 มีอยู่ 13 คะแนน ส่วนพอร์ตสมาร์ทอยู่ที่ 23 ก็มีอยู่ 3 คะแนน ผลฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 คาราเลเซ่แพ้กับซัสโซโลไป0-2 เรจิน่าแพ้กับซุติโลอันโต1-3 ซาไลเนตาน่าแพ้กับปิซ่า2-3 และโคเซนซ่าก็เอาชนะซัมโดเรียไป2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นปิซ่ามีอยู่ 11 คะแนน ที่ 2 เป็นเบชชามีอยู่ 9 คะแนน ที่ 3 เป็นสเปเซียมีอยู่ 9 คะแนน และที่ 4 เป็นซุติโลอันโตก็มีอยู่ 9 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นคาราเลเซ่มีอยู่ 3 คะแนน ที่ 19 เป็นโฟเซโนเน่มีอยู่ 3 คะแนน และที่ 20 เป็นซัมโดเรียก็มีอยู่ 2 คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกา2ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 ไกรเทอร์เฟิร์กเสมอกับเอเวสแบก0-0 แฮร์ธ่าเบอร์ลินแพ้กับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟ0-2 และฮัมบูร์กก็ถล่มเอาชนะเลนเกนสบวกไป5-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟมีอยู่ 13 คะแนน ที่ 2 เป็นคันเซลูมีอยู่ 13 คะแนน ที่ 3 เป็นมาดิบวกมีอยู่ 11 คะแนน และที่ 4 เป็นฮัมบูร์กก็มีอยู่ 10 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นดัมสตัดมีอยู่ 2 คะแนน ที่ 17 เป็นอูมมีอยู่ 1 คะแนน และที่ 18 เป็นไอทัดบลอชไวก็มีอยู่ 1 คะแนน และผลฟุตบอลสกุลดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 มิลันเดสเอาชนะอัลบาเซเต้ไป2-0 และอัลโอเบโดเอาชนะกาตาคิน่า1-0 ปูกอสเอาชนะซาราโกซ่า1-0 คาดิสเสมอกับลาซิงเดฟลอน0-0 และเอลเช่ก็เสมอกับกรานาดาไป2-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเลบันเต้มีอยู่ 11 คะแนน ที่ 2 เป็นลาซิงซันเตเดมี 11 คะแนน ที่ 3 เป็นเออีบามีอยู่ 11 คะแนน ที่ 4 เป็นเลอัลซาราโกซ่ามีอยู่ 10 คะแนน และที่ 5 เป็นปูกอสก็มีอยู่ 10 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 20 เป็นลาซิงเดฟลอนมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 21 เป็นกาตาคิน่ามีอยู่ 3 คะแนน และที่ 22 เป็นเตเนริเฟ่ก็มีอยู่ 1 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ